ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านห้วยระหง โรงเรียนบ้านห้วยระหงตั้งอยู่เลขที่ 238 หมู่ที่ 7 ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2511 ในอดีต พื้นที่แห่งนี้เป็นเขตอิทธิพลของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขา ซึ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่าง 3 จังหวัดคือ เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ และเลย ซึ่งก่อปัญหาให้แก่ทางราชการเป็นอย่างมาก ต่อมานายจำรูญ ปิยำปุตระ ผู้ว่าราชการจังหวัดขณะนั้น ร่วมกับคณะตำรวจตระเวนชายแดน และอาสาสมัคร พร้อมทั้งชาวบ้านห้วยระหง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา จึงได้ร่วมมือกันจัดตั้งโรงเรียนขึ้น โดยนายทาขวัญสูตรได้มอบที่ดิน 18 ไร่ ให้เป็นสถานที่ก่อสร้างโรงเรียน โดยขอความร่วมมือจากชาวบ้าน ในการแปรรูปไม้ที่มีอยู่ในพื้นที่มาสร้างอาคารเรียน การบริจาคของประชาชน และผู้ว่าราชการจังหวัดคือ นายจำรูญ ปิยำปุตระ เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด การก่อสร้างโรงเรียนในขณะนั้นมีความยากลำบากมาก เนื่องจากยังไม่มีทางหลวงสายหล่มสักขอนแก่นตัดผ่าน จึงต้องใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ในการลำเลียงและบรรทุกอุปกรณ์การก่อสร้าง เมื่อสร้างโรงเรียนแล้วเสร็จ จึงได้ตั้งชื่อโรงเรียนตามชื่อของผู้อำนวยการก่อตั้งคือ นายจำรูญ ปิยำปุตระ โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนบ้านห้วยระหง ปิยภูมิราชบำรุง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โรงเรียนบ้านห้วยระหง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีเขตพื้นที่บริการ 1 หมู่บ้านคือ หมู่ 7 บ้านห้วยระหง ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันมีนักเรียน 165 คน ผู้บริหารจำนวน 2 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 21 คน ภายใต้การบริหารงานของนายจักรพงษ์ ไชยสุ้ย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยระหง และนางสาวเนตรนภาลอยเลื่อน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ประวัติของผู้บริหารสถานศึกษา นายจักรพงษ์ ไชยสุ้ย เกิดเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2512 อายุ 56 ปี บรรจุเข้ารับราชการวันที่ 11 ตุลาคม 2536 และดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยระหง ตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคม 2566 จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนจัดสถานที่ ภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้และปลอดภัย จัดระเบียบการจราจรภายในสถานศึกษา ทางเข้าออก จุดจอดรถเป็นสัดส่วน ปลอดภัย พร้อมป้ายสัญลักษณ์การจราจร โรงเรียนมีสนามกีฬา สนามเด็กเล่น เครื่องเล่นในสนามจัดเป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีอาคารเรียนมั่นคง แข็งแรง และมีความปลอดภัย มีอากาศถ่ายเทสะดวก มีการตกแต่งที่สวยงาม โรงเรียนจัดโต๊ะเก้าอี้ และอุปกรณ์ประจำห้อง มีสภาพดี มีสื่อและอุปกรณ์การสอนที่จำเป็นประจำห้อง เหมาะสมและเพียงพอ สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียน มีลักษณะเรียบง่ายตามอัตภาพ ที่อยู่อาศัยจะอยู่กันเป็นคุ้ม ตามพื้นที่ราบระหว่างภูเขา และชายฝั่งคลองน้ำ มีประชากรประมาณ 1,000 คน บริเวณใกล้เคียงโดยรอบโรงเรียนได้แก่ ด้านหน้าเป็นถนน ด้านข้างและด้านหลังเป็นคลองน้ำธรรมชาติ อาชีพหลักของประชากรทำไร่กะหล่ำปี ไร่ข้าวโพด และหาของป่าขายตามฤดู ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ประเพณีและศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่รู้จักกันโดยทั่วไปคือ การทำบุญคุ้มบ้าน และการทำบุญเบิกบ้าน ฐานะทางเศรษฐกิจของผู้ปกครองนักเรียน ผู้ปกครองนักเรียนมีรายได้โดยเฉลี่ย 36,000 บาทต่อครอบครัวต่อปี ความสัมพันธ์กับชุมชน โรงเรียนได้ส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือกับชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา โดยขอความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและครูโรงเรียนบ้านห้วยระหง ผู้นำชุมชนและกลุ่มองค์กรต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน
ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ